สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะจะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างแผ่นพับด้วยโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบสาม นะคะ การสร้างแผ่นพับนะคะก็สามารถทำได้ง่ายๆดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกของการสร้างชิ้นงานนะคะ เลือกการตั้งเค้าโครงหน้ากระดาษ โดยการเลือกเค้าโครงหน้ากระดาษและการวางแนว จากนั้นเลือกแนวนอนค่ะ เมื่อได้หน้ากระดาษที่เป็นแนวนอนแล้ว จากนั้นเลือกคอลัมน์นะคะ และคลิกคอลัมน์เพิ่มเติมเพื่อที่จะเลือกให้เป็นสามคอลัมน์ จากนั้นนะคะ เลือกเส้นคั่นหน้ากระดาษ และกำหนดให้เส้นคั่นหน้ากระดาษเพื่อง่ายต่อการทำงาน จากนั้นคลิกตกลงค่ะ การพิมพ์ข้อความหรือเนื้อหาลงในพื้นที่การทำงานนะคะ หนึ่ง ให้เลือกที่การใส่ข้อความ เอฟเฟกต์ และตัวพิมพ์ จากนั้นเลือกรูปแบบตัวอักษรและกำหนดเค้าโครง จากนั้นให้เลือกกำหนดเงาหรือการกำหนดการสะท้อน การกำหนดการเรืองแสง เพื่อตกแต่งข้อความของเรา จากนั้นการตกแต่งรูปภาพก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการคลิกเลือกที่แทรกรูปภาพ จากนั้นเลือกรูปภาพและเลือกแถบรูปแบบ เพื่อที่จะใส่กรอบหรือเส้นให้สวยงาม จากนั้นการใส่สีพื้นหลังให้กับกระดาษเลือกที่แถบออกแบบ สีของหน้า และเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะคะ วิธีการสร้างโปรแกรม Microsoft Word ด้วยการสร้างแผ่นพับทำได้ง่ายๆ นักเรียนลองดูกันนะคะ
Created using Powtoon.